ปลูกเนี่ยเขาเรียกปลูกระยะประชิด หรือบางที่เขาเรียกไม้กางเขน
อ่าใช่ใช่ใช่
ออกออกซ้ายขวา
ผมผมว่าจะจะอยากอยากอยากลองทำดู
อ่า อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ที่ตราดก็ทำหลายแปลงครับ อันนี้ประมาณสี่เมตรนะครับ
กิ่งจะยาวอยู่แค่นี้เองนะแต่ละต้น
หนึ่ง สอง
เพราะมันมานี่นี่มานี่
สามสี่
ประมาณสี่อาจารย์
อ่า ถ้าถ้าสูตรเนี้ยคือคือเน้นออกซ้ายขวา
สาม ใช่ผมว่าจะลองลองลองอย่างนี้ดูนะอาจารย์อ่าลองอย่างผมว่าจะว่าจะลองกลางกลางดู
อ่าเน้นเน้นออกซ้ายขวา
แล้วพระอาทิตย์ไปทางไหนซ้ายขวาออกตก
พระอาทิตย์เหรอ
เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคการปลูกระยะประชิดนะครับ บางที่ก็
ไม่ตะวันตก
สี่เมตรหกเมตร
ตะวันตกอยู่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 ไหนเนี่ยตะวันตกอยู่นี่เลย
เนี่ยครับเขาก็จะเอาไว้กิ่งแค่ซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ แต่ตรงกลางระหว่างต้นก็จะเล็กๆครับ อ่า ตรงกลางระหว่างต้นนี้ก็จะไม่เน้นกิ่งยาวมาก อันนี้จะ
อย่างฝั่งนี้เพราะว่าไอ้กิ่งก็มาเท่านี้แล้วก็ทุเรียนได้ไม่เยอะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็มาเท่านี้
ครับ
ถูกไหม
แต่ผมว่าจะออกข้างดีไหม
อ่า อันนี้จะเป็นระยะประชิดครับพี่พี เป็นเป็นเทคนิคไม้กางเขน
เออผม
ก็คือออกซ้ายขวา
ผมว่าจะลองลองดู
ครับครับ
ก็ได้ก็ได้ลองดู
อืม ทีนี้ดีนะมีหลายแบบ มีต้นคู่ <laughs> มีระยะประชิดผมว่าดีนะ ต่อไปผมเลยบอกว่าทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวอ่ะ
ผมว่าจะลองดูอะอาจารย์ไม่ใช่หรอกเพราะว่ายังไง
อ่า ตอนตอนนี้อย่างอย่างที่บ่อทองอ่ะเขาทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวงบประมาณได้หมดเลยนะครับ
อืม
คือคือรัฐสนับสนุนหมดด้วยนะครับ
ครับ ได้ผมก็จะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ